ราวตากผ้านี้มันสามารถพับเก็บได้พับยังไงนั้นมาดูกัน เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็เข็นไปก็ได้แบบนี้ครับ สะดวกมากเลยนะครับ ไปตามคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ ย้ายห้องย้ายบ้านสบายมาก วันนี้ไม่ได้มารีวิว ไอ ที นะครับ แต่ว่าจะมารีวิวราวตากผ้าสแตนเลสครับ พอดีว่าราวตากผ้าที่บ้านแม่หนึ่งพังแล้วก็เลยไปสั่งซื้อจาก shopee มาครับนำมาประกอบแล้วเดี๋ยวนำมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมครับ เผื่อใครมองหาราวตากผ้าสแตนเลสลองไปเลือกซื้อที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงหนึ่งแนบลิงก์ร้านนี้เอาไว้ให้นะครับ ขนาดความยาวของกล่องนะครับ เก้าสิบแปด เซนนะครับ ก็เกือบเกือบหนึ่งเมตรนะครับ ขนาดนี้นะครับ ภายในนั้นมีอะไรมาบ้างไปดูกันในคลิปเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เราก็จะเอาของออกมาให้หมด ซะก่อนนะครับ ซึ่งของทั้งหมดนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นชุดๆ ก็คือทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ มีล้อ นะครับ แล้วก็มีตัวโครง ซ้ายขวานะครับ อันนี้เรามาประกอบโครงซ้ายขวาก่อนนะครับ ตามคู่มือเนี่ยเขาจะบอกว่าล้อยังไม่ต้องใส่นะครับ แต่ว่าหนึ่งมองว่า ไม่แตกต่างกันครับ หนึ่งก็ใส่ล้อไปก่อนเลย อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ จะใส่ก่อนหลังก็ได้นะครับ ครับ สังเกตเห็นเหล็กที่หนึ่งหยิบออกไปข้างนอกไหมครับ โค้งๆ อันนั้น เขาใส่มาเพื่อป้องกัน การเป็นรอยของตัวโครงเราเท่านั้นเองครับ ไม่ได้เอามาใช้งานนะครับ เขาจะพันพลาสติกเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เจ้าเหล็กตัวนี้โค้งๆครับ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราจะมาประกอบชั้นครับ เราก็จะถอดน็อตออกจากที่เขาใส่มาไว้ในปลายนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะประกอบชั้นล่างก่อนนะครับ จะมีเสาสแตนเลสอยู่สองท่อนนะครับ ที่ไม่ต้องขันน็อตนะครับ จะใช้เสียบเข้าไปในรู ของเขาเลยนะครับ และ จะมีท่อนที่ยาวที่สุดนะครับ ก็คือด้านนอกนะครับ ตอนนี้หนึ่งขันท่อนที่ยาวที่สุดก่อนนะครับ ท่อนที่ยาวที่สุดเนี่ยในถุงหนึ่งจะมีหนึ่งท่อนนะครับ แล้วอีกท่อนหนึ่งจะอีกถุงหนึ่งนะครับ ก็คือชั้นล่างสุดมีแค่นั้นเองครับ ยาวๆนะครับ ครับ ตอนนี้ขันด้าน นอกก่อนแล้วนะครับ แล้วก็สแตนเลสอันที่สองจะเป็นการเสียบเอานะครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ใส่ให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่ขันน็อต นะครับ แล้วค่อยเอาน็อตขันเข้าไปนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เจ้าแมว แสนซนของครูหนึ่งเป็นไงบ้างครับ ชื่อสโนว์ครับ แมวสีขาว เข้ามาป่วนในขณะ ถ่ายคลิปนิดหน่อยนะครับ ก็โชว์ความน่ารักให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับ นะครับ ในระหว่างนี้เราก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ชั้นล่างเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่ม ประกอบชั้นบนกันครับ เหมือนเดิมครับ ถอดเอาหัวน็อตออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กหรือว่าสแตนเลสนั่นนะอยู่อีกสองท่อน ที่ไม่มีน็อตมานะครับ ให้ดูดีๆนะครับ มันจะมี สำหรับใส่โดยเฉพาะไม่ต้องใส่น็อตนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตามขั้นตอน ในคู่มือเขาบอกละเอียดอยู่นะครับ ก็ถ้าใครสงสัยก็ดูตามคลิปที่หนึ่งแนะนำในนี้ได้นะครับ ว่าใส่ยังไงนะครับ ใส่เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาไล่ขันน็อตนะครับ เหมือนเดิมแบบนี้ เขามีเครื่องมือมาให้เราครบเลยนะครับ มีประแจปากตายไว้ขันล้อนะครับ แล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมไว้ขันหัวน็อตนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ขันเสร็จแล้วนี้ขั้นตอนการใส่ราวนะครับ เราก็กดใส่ให้มันเข้าล็อกนะครับ มันจะมีลิ้นล็อก นะครับ ถ้าใส่ไม่เข้าก็เอามือหมุนหมุนซ้ายขวานิดนึงนะครับ มันจะเข้าล็อก เวลาที่เราประกอบนะครับ อย่าลืมใส่ตัวยาวนี้ก่อน ใส่เสร็จแล้วเราค่อยขันน็อตแล้วค่อยไล่ขึ้นมาชั้นนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ จะเห็นว่ามันต่ำมากเห็นไหมครับ วิธีการปรับให้มันขึ้นสูงต่ำนะครับ ให้ทำแบบนี้ มันจะมีปุ่มตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มอยู่นะครับ ครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันไม่มี มันไม่เล่นออกมา เพราะว่าเรากดต่ำสุดนะครับ ปุ่มตัวนี้คือตำแหน่งล็อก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 นะครับ เรากดลากขึ้นมาได้เลย มันจะมีปุ่มอย่างเงี้ยครับโดดมาเพื่อถ้ามันเข้าล็อกแล้วนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้เลย ซึ่งมันจะสามารถปรับให้สูงขึ้นอีกได้นะครับ เราก็กดปุ่มตัวนี้ นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็มากดปุ่มตัวนี้ด้วยครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา มันจะมาติดบล็อกหนึ่งนี้นะครับ แล้วก็กด ปลดเข้าไปก่อนนะครับ ดึงเข้าไป เวลาขยับมันอาจจะไม่เข้าล็อกนะครับ เราก็มือหมุนช่วยหน่อย นะครับ เพื่อให้มันเข้าล็อกพอดี มันจะเด้งมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ล็อกอยู่แล้วนะครับ อันนี้มาดูตัวนี้บ้างครับ ตัวนี้เราจะให้มันสูงเท่าเหมือนตัวนั้นก็ทำเหมือนกันเลยครับ มันจะไม่มีปุ่มให้เห็นนะครับ ถ้าเรากดต่ำสุด เราก็ดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะติดล็อกฝั่งหนึ่งก่อน พอติดปุ๊บอย่างเงี้ยครับ กดเข้าไป นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ เราก็ลากขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ระดับที่เราพอใจนะครับ เราอยากได้สูงเท่าอันนั้นเลยนะครับ เราก็กดเข้าไป ครับ อันนี้ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป กดแล้วเอามือขยับช่วยนิดนึงนะครับ มันก็จะประมาณนี้เนี่ย อันนี้คือสูงสุดของเขานะครับ ก็จะอย่างนี้นะครับ ก็จะอาจจะโยกโยกนิดนึงนะครับ แต่ว่า ไม่ถึงกับว่ามันอันนั้นมากนะครับ เราก็ ใช้ได้อยู่ ความสูงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าล้อเนี่ยเวลาเราไปตากในที่ที่เหมาะสมแล้วทางลาดชันนะครับ เราก็ล็อกตัวนี้ นะครับ มันก็จะอยู่ นะครับ มันก็จะไม่ไปไหนนะครับ นะครับล้อ เราลากลากล้อสองล้อนี้ก็ได้ อันนี้มันก็อยู่ ครับ ถ้าเราจะปลดล็อกเราก็งัดขึ้น งัดขึ้นก็กด เท้าไปเงี้ย นะครับ กดนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ได้ก็ได้ละ แค่นี้เองครับ วิธีการประกอบแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับราวตากผ้าสแตนเลสจาก shopee นะครับพอดีหนึ่งสั่งซื้อมาให้แม่ของหนึ่งนะครับราวตากผ้าของแม่หนึ่งพังก็เลย หามาใน shopee นะครับร้านนี้ดูแล้วโอเคมั่นใจได้เลยครับ ใครสนใจก็กดไปที่ลิงก์สั่งซื้อด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับวิธีการพับเก็บราวตากผ้านี้มันสามารถพับเก็บได้พับยังไงนั้นมาดูกันครับ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ คือราวตากผ้าเนี่ยครับจริงๆแล้วเหมาะกับพวกคอนโดมากๆครับคอนโดหอพักเรา ไปย้ายไปย้ายมาไม่สะดวกใช่ไหมครับแล้วเราก็ย่นลงมา กดปุ่มนะครับย่นให้ต่ำที่สุดให้หมดนะครับ กด มันเข้าล็อกตรงไหนแล้วก็ไปกดปุ่มให้มันสุดอย่างนี้เลยนะครับ กดลงไป ให้สุดอย่างนี้ หลังจากนี้แล้วครับเราจะทำการพับแล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับดึงขึ้นมานะครับอันนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อืม
นะครับเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราจะเดินทางไปไหนครับก็ง่ายง่ายโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหนึ่งจะเอาใส่มอเตอร์ไซค์ไปส่งให้กับคุณแม่หนึ่งนะครับและถ้าเกิดว่ามันหนักเราก็เข็นไปก็ได้แบบนี้ครับ สะดวกมากเลยนะครับ ไปตามคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ ย้ายห้องย้ายบ้านสบายมากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมายเลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกันพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ